สวัสดีครับรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับ สินเชื่อเสริมพลังฐานรากสร้างงานรายเดี่ยว ของธนาคารออมสินเนี่ย กำลังได้รับความนิยมอย่างมากครับผม กำลังจะเข้าไป ลงทะเบียนอยู่เหมือนกันนะครับ เอา มาเป็น saving <coughs> ไว้สักนิดหนึ่งเพราะว่า เงื่อนไขดีมากนะครับ ก็ผมเข้าไปที่ Mymo นะครับคือต้องมีแอปไปก่อนโอ้โหตอนนี้ เรียกว่าเข้าไม่ได้เลยนะครับอย่างไรแล้วก็ตาม เรามาดูเงื่อนไขนะครับใครที่อยากจะ กู้เงินก้อนนี้นะครับน่าสนใจมากนะครับ ก็ได้ข้อมูลจากกรุงเทพธุรกิจนะครับนี่ฮะ สินเชื่อ เสริมรากฐานจากออมสินกู้ 50,000 ไม่ต้องค้ำด้วยนะครับ ลงทะเบียนอย่างไรนะครับ นี่ฮะ เขาบอกว่า สินเชื่อนี้นะฮะนี่เขาบอกอย่างนี้ไม่ใช่ทุกคนที่จะ ขอสินเชื่อเพิ่ม พลังรากฐานได้ ต้องเข้าใจ และ วิธีลงทะเบียน ผ่านแอปพลิเคชัน Mymo นะครับผ่านแอปพลิเคชัน Mymo ก็เป็นดอกเบี้ยต่ำนะครับสินเชื่อเสริมรากฐาน รากสร้างงานรายเดี่ยว ไม่ต้องใช้หลักประกันเงินกู้ปลอดชำระ เงินต้นและดอกเบี้ย6เดือนแรกครับอันนี้น่าสนใจมาก6เดือนแรกไม่ต้องเลย เพื่อการดำรงชีพเพื่อลงทุนหรือหมุนเวียนในกิจการ พ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบอาชีพอิสระผู้มีรายได้ประจำเข้าเงื่อนไขหลักเกณฑ์นะครับ วงเงินกู้สูงสุดไม่เกิน 50,000 บาทครับ เวลาผ่อนชำระ3ปี ดอกเบี้ยอัตราดอกเบี้ย 0.35% ต่อเดือนหลักประกันไม่ต้องมีครับ การชำระหนี้ปลอดชำระหนี้6เดือนแรกครับ โอ้โห ไม่ต้องมีคนค้ำด้วย ลงทะเบียน เริ่มวันนี้เลยนะครับไปจนถึง30มิถุนายนหรือจนกว่าวงเงินจะหมดนะครับใครยังไม่มีแอป Mymo ก็ต้องไปโหลดแอป Mymo ไว้นะครับที่ธนาคารออมสิน เงื่อนไขดีมากครับแฟนรายการผมแนะนำให้ไป ใครไม่มีไปเก็บไว้เป็น saving ก่อน ไม่ได้เก็บเป็น saving เป็นเงินกู้แต่ว่าเอามา ไม่ใช่เงินออมเอามาถือไว้ก่อน เอามาถือไว้เผื่อฉุกเฉิน ครับเพราะว่าไม่รู้ว่า ประเทศของเราจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับ เงิน 50,000 นี่ ถ้าไม่อะไรมากนี่สามารถ อยู่ได้ หลายเดือนเลยนะครับ แล้วบางทีถ้าเอาไปลงทุน ถูกต้องในโลกใบใหม่เนี่ยนะครับ ทำกิจการการค้าออนไลน์ก็ เป็นการลงทุนที่ต่ำนะครับ ก็ผมแนะนำว่ารีบรีบไปหน่อยนะครับเป็นเงื่อนไขที่ดีนะครับ ไม่รู้แบงก์อื่นยังไม่ตั้งที่อ่านข่าวนี้ยังไม่เห็นของแบงก์อื่นเลยนะครับว่าจะ อย่างไรกันบ้างนะครับ ก็ แล้วก็ รู้สึกว่า ไม่ให้รู้สึกอะ เมื่อเช้าผมก็ลองเข้าไปที่เว็บไซต์ของธนาคารออมสิน เขาจะแจ้งผล จากตัวเว็บไซต์ที่เราไปกรอกด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นบริการของออมสินที่ยอดเยี่ยมมากนะครับขอชื่นชมธนาคารออมสินนะครับแล้วก็ ใครที่ กำลัง ติดขัดนะครับเรื่องของ การชำระ เงินกู้อสังหาริมทรัพย์ ติดต่อธนาคารออมสินครับ ผมก็กำลังประนีประนอมหนี้กับธนาคารออมสินอยู่เขาบริการดีมากนะครับ คอนโดที่ผม ผ่อนอยู่เนี่ย ก็ผมเจรจาต่อรองปกติผมจะส่งเดือนละหมื่นกับ12,000เนาะ ผมก็บอกเขาว่า ผมก็ไปเจรจา เขาก็ รู้สึกว่าเขาโทรมาหาผมนะ เขาบอกว่าเหลือประมาณ 5,300 บาท ให้ผมเอาเงินใส่เข้าไปในบัญชีก่อนก็เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับ ก็แฟนรายการทุกท่านที่กำลังประสบปัญหา อยู่นะครับ สภาพเงิน cash flow ไม่คล่อง รีบไปติดต่อธนาคารออมสินเลยนะครับ ผมก็รู้สึก โชคดีมากนะที่ได้เป็นลูกค้าธนาคารออมสินครับ เจ้าหน้าที่เขาก็โทรมา ดูแลอย่างดีเลย ก็รู้สึกซาบซึ้งแล้วก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆที่ เราก็ค่อยๆแก้ปัญหา ชีวิต ไปเรื่อยๆมันก็ไม่ใช่ปัญหาหรอกครับเพียงแต่ว่า บางช่วงมันก็ติดขัดนะครับบางช่วงมันก็ติดขัด ซึ่ง เงินกู้ 50,000 ตรงเนี้ยลองเอามา ลองไปกู้นะครับลองไปกู้แล้วก็ในเว็บไซต์ของออมสินน่ะ เขาก็ได้หรือไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับใส่กรอก เขาจะมี2บรรทัดเนาะ ที่ผมจำได้เมื่อเช้านะผมเข้าไปก็จะเป็นการกรอกบัตรประชาชนเข้าไป เขาบอกว่าผมยังไม่ได้ลงทะเบียนโอเคไม่เป็นไร ก็เดี๋ยว ยังไงก็จะไปลงทะเบียน จะลองกู้ดูนะครับ ผมคิดว่าผมมีความสามารถในการส่งสบายๆอยู่แล้ว แต่บางช่วงมันติดขัดโควิดนี่ งานสอนหนังสืออะไรบางทีมันก็หายไปนะครับบางทีมันก็หยุดไป ผมก็ไม่ได้มีเงินเดือนประจำนะครับ ต้องทำอยู่ 2-3 จ็อบนะครับ ก็ ทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่ออยากให้ทุกคนรีบไป รีบกู้แล้วก็ได้เล่าประสบการณ์ชีวิตส่วนตัวคือ รีบไปประนอมหนี้ครับ ออมสินนี่เขา คือแบงก์อื่นผมไม่รู้นะแต่ว่าแบงก์ออมสินเนี่ย ผมจะคุยกับเขาอยู่ตลอดเวลาขอให้เขาช่วยเหลือ ปรับให้ผม <coughs> แล้วเขาก็ดูแลดีมากนะครับ ขอให้แฟนรายการทุกท่าน <laughs> ที่จะไปกู้หรือว่าที่กำลัง เผชิญ กับการปรับเปลี่ยน เรื่องของโครงสร้างหนี้ก็ขอให้ลุล่วงไปด้วยดีนะครับขอบคุณที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษสวัสดีครับ